สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอแท่น rack พี เอ ครับผม เป็นแท่น Power Amp ที่ผมได้ประกอบเองครับ โดยผมใช้งาน Power Amp เป็น Power Amp รถยนต์ครับ ก็จะเป็น Power Amp Class D สี่พัน วัตต์ครับผม เป็น Class D ดิจิตอล กับ Power Amp ตัวข้างล่างเป็น Class เอ บี สองพัน วัตต์ สี่ Channel ครับ ตัวแท่นแอมป์ผมก็จะมีตัว ดี เอส พี ตัวนี้จะเป็นตัวไว้ตัด cross ครับ แล้วก็เป็น อี คิว สิบห้า band ไว้ปรับแต่งเสียงด้วย และยังสามารถทำ delay ได้อีกด้วยครับ ส่วนข้างในก็จะมีตัว capacitor ครับ เป็น super capa ครับผม ช่วยสำรองไฟเวลา เวลาจังหวะกระเดื่องมาครับ มันก็จะช่วยสำรองไฟได้ทันครับผม แล้วก็จะมีพัดลมทั้งสองแท่นเลยนะครับ เพราะว่าแท่นแอมป์นี้ผมเอาไปใช้งานกลางแจ้งครับผม เพราะว่ามันจะมีความร้อนสูง เพราะเราต้องเปิดดังครับ ต่อไปจะเป็นด้านในตัวฝานะครับ ด้านในก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ ตัวนี้จะเป็น switching แปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เป็น สิบสอง โวลต์ครับ อันนี้ผมตั้งไว้ สิบสี่จุดหนึ่ง ครับผม ไฟจาก switching ก็จะออกมาผ่านเบรกเกอร์ครับผม ออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้า busbar นะครับ พอเข้า busbar ก็จะแยกไปหา power amp แต่ละตัวครับผม ส่วนชุดตรงนี้จะเป็นชุดสายสัญญาณครับ สายสัญญาณก็จะออกมาจากตัว ดี เอส พี ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว isolate ผมเอาไว้ต่อสำหรับต่อกับ subwoofer ครับ ต่อกับ แอมป์ บราซิล แอมป์ Class D ดิจิตอลครับผม เพื่อกันเสียงกวนเข้ามาที่สายสัญญาณครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องครับ จะมีช่องต่อสาย ก็จะมีช่องต่อสายลำโพงครับ ลำโพงเสียงกลาง ลำโพงเสียงกลางข้างขวา อันนี้ข้างซ้ายครับ อันนี้เป็นซับวูเฟอร์ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นลำโพงแหลมข้างซ้าย ลำโพงแหลมข้างขวาครับ ส่วนตรงนี้เป็นช่องต่อไฟเลี้ยงภายนอก เวลาผมไปออกงานกลางแจ้งครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับผม สวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดพัดลมระบายอากาศ ส่วนตรงนี้ครับ ผมก็จะใช้ สาม ดี Printer ในการสร้างขึ้นมา สร้างเป็นกล่องมาปิดตัว terminal ด้านใน แล้วตรงนี้เรายกให้มันสูงขึ้นมา เพื่อให้สายสัญญาณลอดลงไปข้างล่างได้ ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือตัว Preamp นะครับ แต่ก่อน Preamp ผมจะมาใส่แทนตัว ดี เอส พี แต่ว่าข้อจำกัดมันก็คือมันไม่สามารถตัด cross ได้ครับผม ไม่สามารถตัด cross ตามที่เราต้องการได้ครับ ซึ่งมันจะใช้ได้แค่กับระบบสองทางคือมี sub กับลำโพงกลางแหลม ถ้าแบบนี้สามารถต่อได้ถึงแปดทางครับ ซึ่งตอนนี้ผมต่อเป็นระบบสามทางก็คือมีลำโพงกลางลำโพงแหลม แล้วก็ลำโพง sub ครับ ส่วนตัวนี้เป็นมิกเซอร์ครับผม ผมจะเอาไว้ใช้เวลาผมออกงานกลางแจ้งข้างนอกครับ ผมก็จะต่อสัญญาณจากอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Line in คือสัญญาณจากคอมพิวเตอร์จากบลูทูธเข้ามาครับ หรือตรงนี้อาจจะต่อเป็นไมค์ลอยหรือเครื่องดนตรีต่างๆเข้ามา แล้วสัญญาณ output ก็จะมาเข้าตัว ดี เอส พี ครับผมโอเคแผ่นแอมก็จะมีประมาณนี้ครับ